คอร์สแรกคือคอร์สชื่อว่า So Easy คอร์สนี้สำหรับคนที่สร้างประโยคภาษาอังกฤษไม่เป็น คือเราไม่มีพื้นเรื่องของการใช้ประโยคภาษาอังกฤษเลย เราจะประเมินตัวเองได้ยังไง คุณลองนึกดูว่าเวลาที่เราจะพูดออกไปเราถามคำถามได้ไหม หรือว่าเวลาเราได้ยินคำถามเราสามารถตอบได้ไหม เราสามารถเล่าเรื่องสั้นๆได้ไหม ถ้าคุณยังทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะคะ คุณสามารถที่จะลงเรียนคอร์สชื่อว่า So Easy ได้เลย คอร์สออนไลน์ของครูแบมทุกคอร์สนะคะ เป็นคอร์สที่เน้นเรื่องของการลงมือปฏิบัติ หรือเรียกว่าเป็น active learning ตัวนักเรียนลงมือทำนะคะ แต่คอร์ส So Easy จะเป็นคอร์สพื้นฐานที่สุด ที่ครูแบมจะมีการอธิบายวิธีคิดของฝรั่งวิธีการใช้ประโยคอย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวครูแบมจะให้เข้าไปดูตัวอย่างการเรียนคอร์ส So Easy กัน นี่เป็นตัวอย่างการเรียนในคอร์ส So Easy นะคะ ปกติแล้วเนี่ยครูแบมก็จะลงวิดีโอไว้ให้ สื่อการสอนของครูแบมเป็นวิดีโอ เพราะว่าเราต้องเน้นสื่อสารเน้นฟังเน้นพูดนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยไม่จำเป็น แต่ละวันเนี่ยเราก็จะอธิบายไว้ว่าวันนี้เราจะเรียนการพูดแบบไหนนะคะ ครูแบมก็จะอธิบายให้ฟังก่อน วิธีการอธิบายของครูแบมจะเป็นภาษาแบบง่ายๆ ไม่ใช้ภาษา grammar นะคะ บอกเลยว่าฝรั่งเขามีวิธีคิดยังไง จะพูดแบบนี้เขาพูดแบบไหน
ว่าคุณเคยทำไหม นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเราจะถามว่าคุณน่ะเคยเจอเขาไหม คุณเคยพบกับเขาไหม เราก็ใช้ว่า
อย่างที่ครูแบมบอกนะคะว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ครูแบมอธิบายอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยครูแบมก็จะอธิบายว่าฝรั่งเขาคิดยังไง แล้วก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูว่าประโยคมันเป็นแบบไหน นักเรียนก็แค่ copy ออกไปใช้อะค่ะ
หมดเลยอะ
วิธีการถามถามยังไง
Have you ใช้เป็นแบบ
ตอบยังไง
Headache
จะพูดอย่างนี้ จะพูดยังไงบ้าง
นะ
แล้วก็อธิบายให้ฟัง
You were 8 years old.
ทีนี้หลังจากที่ครูแบมอธิบายแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องลงมือทำ เพราะอย่างที่บอกว่า การที่เราจะใช้ภาษาอังกฤษได้คือคุณต้องมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆบทเรียนของครูแบมนอกจากฟังครูแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องลงมือปฏิบัติด้วย ปฏิบัติอะไร ครูแบมก็จะมีมีเดียนะคะ เป็นคลิป เป็นหนังที่มันเป็นเรื่องเดียวกับที่ครูสอนเอามาให้นักเรียนได้ฝึกเห็นตัวอย่างว่าเวลาที่ฝรั่งเขาพูดกัน เขาพูดกันยังไง เขาใช้ประโยคแบบที่ครูบอกหรือเปล่า นักเรียนมีหน้าที่ลงมือทำนะคะ ลงมือทำ ฝึกฟัง
Were 9 years old and you
ฟังเสร็จแล้วครูแบมก็จะมีซับให้ด้วย แล้วก็มี แปลคำศัพท์ให้เรียบร้อย
were born abroad. Where were you?
อันเนี้ยเราก็ฝึกพูดตามไปนะคะ
Are very friendly.
มีคำศัพท์ให้ มีการ test ให้ด้วยนะคะ test ให้แบบ ลอง
What other countries have you been to?
เติมคำลงในช่องว่าง แบบนี้ค่ะ หลักๆก็คือเรียนแบบ Active อะค่ะ ลงมือทำด้วยตัวเอง ซึ่งนักเรียนสามารถใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับภาษาอังกฤษ เรียกง่ายๆว่าพื้นน้อยนะ คุณก็ใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่น คอร์สออนไลน์มันไม่ได้จำกัดเวลาเรียนของเรานะคะ หลังจากที่เราเรียนแต่ละบทแล้วเนี่ย ครูแบมก็จะมีคำถาม เพื่อเช็คความเข้าใจว่าคุณสามารถที่จะถามได้ไหม ตอบได้ไหม สร้างประโยคด้วยตัวเองได้ไหม อ่ะ ซึ่งตอนนี้บางครั้งถ้าเราอ่านเราอาจจะไม่เข้าใจเลย ถ้าคุณแบบพื้นน้อยมากๆก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อคุณผ่านบทเรียนพวกนี้คุณจะอ่านพวกนี้เข้าใจแล้วก็สามารถตอบได้นะคะ อย่างเงี้ยนักเรียนเขาก็จะ ตอบกันมา จะตอบมาในคอมเมนต์หรือจะส่งโดยตรงหาครูในข้อความก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นบทเรียนแบบนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเรียนเรื่องอะไรอ่ะครูก็อธิบายมี มีเดียลองฝึกดูซิ แล้วก็มีตอบคำถามนักเรียนก็ ตอบกันเข้ามา ซึ่งมันก็จะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ เนี่ย ซึ่งคอร์สนี้จะเน้นเข้มข้นเรื่องการสร้างประโยคจริงๆเลย แต่ไม่สอนแบบ subject บวก verb บวกอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เน้นสื่อสารและใช้ไปได้เลยเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างของการเรียนในคอร์ส So Easy นะคะ